ทำบายดีพ่อแม่พี่น้อง fc ทุก่านมาเบิ่งผลการแข่งขันมวยวันเซมเป็นสิบวันไฟไนท์เริ่มจากคู่แรกเป็นอาริปสอเดซพันต่อยคู่แรกคู่นี้บกครบยกมาเบิ่งพี่น้องโอ้กล่องห้องเราเห็นแข่งเห็นคาเลยบกครบยกถามมาเบิ่งยังเดาเงบเดาเงยอยู่เห็นจังไรอันนั้นเฮามเดาละซีเดายังหมด้เตะจากบาทอยู่โอ้โยมัดสิวหัว วุ้ยเหี้ยอลีบอกน้ำมันตังเกีงสีดำนี่ยาวอีหลีเอาจดจดจ่องจ่องไตขามัดขั้ยบ่ถ,ถือจดจดจ่องจ่ององยู่ยับขาไหมไตใสม้วนย,ยมัดขัวโอ้โหคือว่ายแสญักหมัดายตามในหมัดขัวโอยกองอ่อนเหวอซะแล้วจังไรถอยหลังถอยหลังลุกไปรถอยถอ,อยมาหาเสือก จังไัลูกได้บ่ลูกได้บ่เซ็แทดแทดแทดโอ้โหกรรมการจับแผ่ไว้อีลีเซตเรียบร้อยขีข้ออาลิบซาดิสเปนลูกครึ่งมาเลเซียน็อกไปได้รับโบนัสอีกหามือเหรียญสามล้านกว่าพลานอฟิโนอวยสะออนเจ้าเด้โอ้ยมันจ่อยเกินอเอลีจ่อยแห้งโอ้เอาเสื่งจกบาดฟ่อนเลยตีลังกาเออโอ้ยโอ้โอ้ยตีลังกาให้มึงเอลี โอ้ยจบแบบสวยงามเลยบอกขบยกขอเบิงคู่ที่สองแมนเซมาเพ็ดกับฟิลิปปโลโบไพ่์ดีแมนแก้มือเซมาเพ็ดอยู่มุมน้ำเงินฟิลิปปอยู่มุมแดงเซมาเพ็ดนี่มาแก้มือไพ่แรกเป็นแพ้น็อกไพ่ที่สองเลยจังไรเจ้าขึ้นในบออเบิงพี่น้องโอ้ยจากเสียจังแดนน่ะหน้าน,า,น,า,นาทานี่ทา,ทายังอันนี้ทายังโมโหเลย มาเบิ่งพี่น้องมาดซานี่นะักของเออนิ้วข่าวเต้โอ้ยหันหลังใส่ยับวข่าวจะจะจ้จจจองๆขนาดท่านจังเป็นทานยังอันนี้โมนะูเล่ยักเป็นทายังนิ้วข่าวมาดซาด์นะคือบอกปล่อยออกจก็เถอคือเป็นถือเออคือบอกแม่นแท้เซมเพ็ดเอามาแก่เมื่อต้องบีตามติดๆบอเมเป็นสิทอยเต้ใส่กับเต้ค้าแน่จังไหนมาดซาดโอ้ยล่นไปอีกเลยจั่วานหนึ่ง โอ้ยข้างอ่อนทแทะสู้แน่กับวได้ตามแนวน้อยหนึ่งกับวได้แมนนอนอ,อ่อนเหาะให้กรรมาการนับแปดอีกแล้วสิบต่อแปดรอบนี่อันแนวนี่นี่มันยกสองได้นี่ยี่เขาอ,อมัดใายคือบอดถือน้อคือมัดคือบอแม่นแทะใายผ้าผา้าหากาาักบรเห็นผ้าแน่มัดายใี่คือเขามันจับจังหวะได้แล้วเนาะสิเตย์าย่ผมมัดใายตามกระติดปากกลุ่มซะแล้วมา นับขม,มานับขม,มาถอยไปใส่ห้งสินี้ไปใส่เรียบร้อยนอนอ้อยเหาะอีกแล้วสามนับสี่นับจังไดล่ะกรรมการมาจ,างจังไดพว่าจะแผ่บ่ยังห้สูโต่ออยู่นับขม,มาเอาขม,มาเอ็ดเบิ้งดูปีเข่าปีเข่าเล็กๆปีเข่าเล็กๆเรียบร้อยเรียบร้อยข้อสิหักแล้วนอนกองอ้อยเหาะโอ้ย จักถือบระถือซิ้วน้อยหนึ่งกับแม่นนอนถือลงมาถือซิ้วน้อยหนึ่งกับแม่นนอนโอ้ยเลือกมวยได้หรืเด้อขันแนวนี้กาสอบมาใไหม่สอบมาเป็นเดือนสองเดือนมาตีสองที่สามนที่ซิ้วข้างน้อยหนึ่งกับเปโอ้ยกลับไปเห็ดปลูกอ้อยซะขันแนวนี้ขอถทดคออภัยเบาเหรียญเสือสูดๆได้เสียมาเป็ดมัดไส้นักแต่ว่ามัมนโมซงพลังมานี่เป็นนักมัดไปเลย แก่มือม่อไหร่เมื่อหนักยังมาแก่มือกับข่อยได้ฟิลิปเปบ,บอกว่าแก่กับข่อยนอกเจา้าคือเก่าบ่ได้สูส้ๆต่อไปอ่ะมาเบิ่องอีกคู่ที่สามเมื่อนี้ให้เบิ่งสามสี่คูพิลิปเปนอกหากบ่ได้โบนัสเมื่อนี้แบบว่ามหัศจังยด,ดเมื่โบนัสแจกยากเมื่อนี้เพิ่นบอสตีบริเทเงินมาหลายเนาะอันนี้เบิงหัวหลนกับผมดำ ซ,ซื้อพันธ์แดงไดล่ะนี่เอายับเข่าเป็นตางซาดพกบประทังซาดมาเนี่ยลืมซื้อเพันละมัดไส้ไปขาโอ้ยมาเจ็บดอกเตยค่อยๆเสนอเฮ้ยมัดแบบนี้ยาให้ถือยาให้ถือเขา่าตีเขา่าสอกสอกกับไตไส้เอาเอาเฮ็ดยับเข้าไปยับเข้าไปยับไสย้ยับขวาเตขาเตท่อง เตะขาโอ้ยเตะก้นไปซะแล้วนับข่าวครบยกหรือบ่ครบยกคู่นี้ลืมเบิง่งเอ้ยเอ้ยครบปะเตะเตะยาถีบจังซี่เฮ็ดเฮ็ดเตะจังไหนอนาคตเตะจังไดนเฮ็ดจังไดนมัดขวาเอ้ยผมอย่าเอ้ยเอ้โยโอ้ยยังหมุนมาเป็นหมักหมุนบ้าน่เน่เน่ถึอมัดเมาซะแล้ว มัดเมาเสลีวติดปากตีเพื่นนับ8ปดบ่นับ8ปด่กรรมการนับแปดอ๋อบอมีนับ 8, บ,บ,บ,บ่มีนับเสียลักเป็นบอกเสียลักดียังสูกดีอยู่นี่เมื่อหยกพอดีเกือบเกือบถึงนับขนับวันหนึ่งจักสิเป็นอย่างไรเพนวะเอาไพศิษณนาถามว่าหลุดน้องกันผมสันกับผมเงา ผมสั่นเกือกมันถึงนออหน้าบางเนื้นี่ก็มันเสียหายไปเลย <c oughs> อ่ามาเบิ้งคูที่ที่สี่กกระวังน้องโอกับกล่กองธรณีอายุกลืนกันสิบปีรอบนี่อไอ้กับน้องน้องโอ้สามสิบสามสิบไปแล้วกล่องธรณีกับเศร้ากลัวไต่สายจากกล่องธรณีมัดสายมัดขวามัดไตขวาโอ้ยจดจดจง เตะน้องโอ๊ตตีกับต่างชาติก็เตะนักแทะอ๋อมาเตะกับท่านก็เตะคือบุญแต่อ้ะเฮ้ยคิดว่านับแปดบอลแมนตีคือว่าถือถือมัดกรรมการจาังไหนกรรม,มาการบาเบิงเอ้าไอ้ขัวกลองทธนนี่น,น้นองโอน้องโออุ้ยเตะก็คือบอลมีแห้งไฉละเห็งจังไหนแห้งเมื่อไรวะแ,แ,แห้งเมื่อไรวะกลองทธรน,นีน ไาส่ดท้ายสนะเออนักลบแบบยับเยินอุ้ยเกือบข้อขาดลงในขั้นถือมันข้อขาดลงแหละไอ้หายาับเขาไต้ซ่าไปก,กข้อแน่น้องโอลมก้นขีดทางตุ้มโลดแหละทำการสั่งสกตอ่อไต้ซ่าโอ้เตานากลีไต้นากลีไพ่มีเพนจากงไดอ่าน้องน,นอนอีละเมื่อยยืนนอนนอนสักก่อนคน่า กรรมการเตือนอยากคัดขาได้จะปัดขาพอดนะไต้ฮายคือล่มดีเถาะน้อขาอ่อนเถลาบันคือมาขาอ่อนแทะน้ำเข่าเอาไหมเตะขวาสองบาทก็ถือเปลี่ยนกันนอนบานถือว่าเสมอกันเปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันนอนน้ำเขา่าน้องโอ้ยับเขา่าเต้สายจากกองพลนี้ไต้ขวาน้องโอ้เฮ็ดน้องโอ้เฮ็ดจะไหนภาไปให้ลมบอ่อลม ไปขวาก็ยังบ่ถือเกือบเกือบเกือบถือกรรมการเมื่อจบชุดท้ายกรมกราบเรื่อพี่ตอนที่น้องโอเป็นเสียมในกล่องท่อนี้ยังง่งโมโหจักคข้ามามวยวันวัน,ว,นวันเป็นยังไงชุดท้ายโอ้ยกล่องธรณีศนะเซินอัศนะน้องโอไปแบบหนึ่งเสียงสองต่อหนึ่งเสียงแบบบ,บอ่อยกระสัน ทาเป็นคะแนนเลยสามสิบกับเสาเก่าเนี่ยละกลมกาบลุ่นพี่ยังคู่สุดท้ายพี่น้องนี่มาเบิ่งท่าจันสาย้องกันแซมกติกาวมวยไทยพอจันสายนี่เป็นมวยที่ไวของเข่าใส่ศอกใส่มัดด้ดีบุ้งวสุดออกตัวได้เวลาเข่าไกลหน้าเห็นบ่ว่าวปุ๊บตีปั๊บลดมัดขวาไปแล้วฮะ โอ้ยเฮยับเย็บเตซ้ายเย็บข้อปเตซ้ายมัดขวาโอ้โหโอ้โอ้โอสอกจังเลยนะเอ้าโดนแล้วฮะจุกแล้วฮะแสบหนาแสบตาแล้วมืดหยกพอดีวันนี้ยังคือนแรนขึ้นมามืดหยกพอดีโอ้ยเฮกรรมการตกตกใจพี่เลี้ยงแรนขึ้นมาว่าเขาเหตุยังกันแถมมืดหยกพี่น้องมาต่อยหยกสองเอ้าลูกคู่นี่เป็นตายกันหายหยกแต่บุหัวมันจะครบหยกหรือบอลเนี่มาเบิ้งพอจันท์ทายคือสาวมัดดีแท้ มัดบ bon ่อนักเต่แม่นโมูเสิออกมัดหรือออกศอกปัจจําสายหลากหลายอาวุธเอาเย็บจจดจ้องจอง,จองกันอยู่เย็บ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 ไปเตะใายมัดใส่มาถึงเหตุปรจจําสายซื้อได้บนนัดจิมอรอบนี้ขั้นนอกได้บางที่อาจจะได้ออ,อ,อมัดขวัวขับเขามีพย,ยานไพ่แหละเอาอาจารยสายเป็นมวยน้อยเตี้ย โชคับไพ่กับโมเคยได้เปรียบเอา้เอาว่าจะแตกอะไรพจัญสายบอกว่าว่าแตกลแล้วระวังระวังดีๆอืมัดขวาเตะซ้ายมัดขวาจากพายัญชนะพยัญชนะเอาเอาไว่ายพยัญชนี่นสเต็ปท่าไว่ซอกนะ่ะซอกแล้วแน่ๆบอกเลยเพจัญสายบอกว่า,วาจะแตกหนาแตกแหลให้กรรมการบอกให้กรรมการพาไปหาหม,มอจัองไร สุกได้บอสูได้บอเนี่ยแตกหลายนะแตกยับเยินนยนี่แตกยางนักเลยประจันสายเดียย่ใสมาเบิงน้ำมอพันพี่แม่คือถาโดดวิธีบอถาเบิงว่าด,ดีใจบอจังไดพูนยังแรเซึ่งอยู่โอ้ยบได้สุกตอบอไวประจันสายโอ้โหเสียดายขนาดประจันสายยังแซมอยู่คือเกาผู้นี้แม่นได้รับโบนัส จากบอสตีหาเมื่อเลียนใน้ลยลานเติบแล้วนะสามล้านกลัวบอเทอดได้สุดลอเข้มคัดจากกติกามือไทยแล้วก็คลิกบ็อกซิง่งสองกติกาแมน่นผจันสายฮุบมัดในรุ่นนี้เอ้ยน่าเสียดายคนนะเมื่อหนาเอาไหมแกเมือไหมถ้าไปหาทําทำพร้อมดีๆแต่กล่กาแกเมือได้ ปาจันท์สายบอกว่าโหจะปล่อยอยังลงมาเนาะนี่ก็เป็นจบเพียงสำนีลครูสุดไทยป่าปจันท์สายยังแสมคือเกา่าพบกันคลิปหนาะ